ยาว
ไหนมีผีไหม มีผีไหมไหนลองทำหน้าผีผีทำหน้ายังไง ผีเป็นยังไง อ๋อที่เห็นผีเป็นอย่างนี้เหรอ
ดูอีกดูหน่อย
เดี๋ยวสิ
ดูดีดี
ไม่ถามก่อนว่า ผีนาวาเห็นผีที่ไหนอะครับ เห็นที่ไหนเออผีหน้าอย่างเงี้ยผีที่ไหน
อยู่ตรงนี้
ตรงไหน เหรอทำหน้ายังไงผียังไง ผีเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะ
ผู้หญิง
ผีผู้หญิง
ผมสีดำนี่
ผม
ผมสีดำนี่
อ๋อ
นี่
ทำไงหน้ายังไงอ๋อ
มันไม่เอามือมันเกิดเฉยๆไม่ใช่น้องไม่ต้องปล่อยป้องปล่อยด้วย ต้องปล่อยด้วย
ผีอยู่ตรงไหนนะ ผีอยู่ตรงไหน ผีอยู่ตรงไหน แล้วผีมีเลือดออกไหม
ผีไม่มีเลือดออกมันมีหน้าไม่มีเลือดออก
อ๋อแล้วมีมือไหม
มีมือดี
มือเสื้อสีอะไรใส่เสื้อสีอะไร
ใส่เสื้อสีขาวเมื่อกี้ที่แบบ กาดกาดไม่รู้
ผมยาวไหมครับผมยาวด้วยไหม
มีไม่มีผมยาวอย่างนี้แหละอย่างนี้ด้วย
อืม
ข้าแบบนี้ แล้วก็อย่างนี้ตึ๊บ
อืม
ตึ๊บ แล้วก็ไม่เอานี้ด้วย
อืม
ไม่เอาไม่ต้องเอาอันนี้ต้องเอาอันนี้ด้วย bye bye แต่มาพรุ่งแบบ bye bye
แล้วน้องกลัวผีไหมครับ
กลัว
ทำไมถึงกลัวผีทำอะไรน้องอะ
ผี ผีกัดต้องยิ้มด้วย
เราต้องยิ้มให้ผีเหรอ
ใช่
ไหนอยู่ตรงไหนนี่เหรอ ผีไปหรือยัง นะ
ผีไปแล้ว
ผีไปแล้วเหรอ
ใช่
บายบายน้องไหม
ไม่กลัว ไม่กลัว